สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ROV กันอีกเช่นเคยนะฮะ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ ROV Thai Voice Line Expansion นั่นเองนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ผมจะเอาเสียงพากย์ไทยของฮีโร่ใน ROV มาขยายความกันนะครับ ขอฝาก playlist ROV Thai Voice Line Expansion ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งฮีโร่ที่จะเอามาขยายเสียงพากย์ไทยกันในวันนี้เนี่ยเขาคือหนุ่มหล่อเทพผู้เป็น signature หนึ่งของ ROV ใครเล่น ROV ต้องเคยเล่นเขาอย่างแน่นอน วันนี้เราจะมาขยายเสียงพากย์ไทยของพ่อหนุ่ม Yorn นั่นเอง ผมเชื่อว่าคนที่เล่น ROV ทุกคนเนี่ยจะต้องมี moment หรือความผูกพันกับพ่อหนุ่ม Yorn ไม่มากก็น้อยครับ เนื่องจาก Yorn เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ทุกคนน่าจะเคยจับ แล้วก็ผ่านทั้งวงจรที่เคย god เคยกากเคย god เคยกากมาตลอด จนมาถึงทุกวันนี้นะครับวันนี้เราจะไปเรียนรู้กันว่าเสียงพากย์ภาษาไทยของเขาเนี่ยมีความหมายและเกี่ยวข้องอะไรกับเขากันบ้าง ไปเราไปเริ่มที่ประโยคแรกกันเลยนะครับ
ข้าจะหยุดความโกลาหลเหล่านี้ซะ
จากข้อมูลเนี่ย Yorn เป็นวิสุทธิชนเผ่ามนุษย์ที่เกิดที่เวด้านะครับในช่วงแรกเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกศรัทธาอะไรกับเวด้ามากแค่ทำไปตามที่พ่อแม่บอก แต่เมื่อเกิดสงครามราชินี illumia เนี่ยได้แต่งตั้งเหล่าวิสุทธิชนขึ้นมาให้ทำงานในตำแหน่งต่างๆ โดย Yorn ก็ตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพของเวด้าถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอแต่ด้วยความเพียรพยายามทำให้เขาเนี่ยได้กลายมาเป็นทั้งเทวทูตและผู้นำกองทัพเวด้าในที่สุด ซึ่งคำพูดที่ว่าข้าจะหยุดความโกลาหลเหล่านี้ซะก็เป็นปณิธานที่ Yorn เนี่ยจะทำจนกว่ามันจะสำเร็จประโยคถัดไปนะครับ
สุริยาจะกำราบความมืดมิด
จากข้อมูลของทีรีเนี่ยวิสุทธิชนทุกคนจะต้องได้รับการทดสอบและก็ได้อาวุธมา1ชิ้นเพื่อรับใช้เวด้าแต่ในส่วนของ Yorn เนี่ยเขาเป็นวิสุทธิชนที่พิเศษกว่านั้น เนื่องจากจากข้อมูลเนี่ยฮะอาวุธของ Yorn ธนูของเขาเนี่ยราชินี illumia มอบให้กับเขาโดยตรง ซึ่งถ้าเป็นอาวุธที่มาจากราชินีเนี่ยบอกเลยว่าต้องเป็นอาวุธที่ทรงพลังโคตรโคตรทุกคนต้องเหมาะสมกับตำแหน่งผู้นำทัพแห่งเวด้ากันหน่อยนะฮะพลังธนูของเขาเนี่ยเป็นพลังแห่งพระอาทิตย์ซึ่งก็เหมือนกับ skill ของเขานั่นเองคุ้นๆกันไหม skill ชื่อเก่าที่ชื่อ Feel the Sun หรือว่าชื่อใหม่ว่า Precise Shot ซึ่งเป็น skill ที่ Yorn เนี่ยสามารถยิงไปได้ทั่ว map อันนี้เราสามารถจินตนาการกลับมาที่เนื้อเรื่องได้เลยว่ามันเป็นพลังแห่งเทพสุริยาที่สามารถใช้กำราบความมืดมิดให้หมดไปได้จริงๆ เป็นมนุษย์ที่ได้ครอบครองอาวุธของเทพอะไม่ธรรมดาด้วยผ่านด่าน illumia ไว้ใจได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ประโยคถัดไปนะครับ
ข้าจะยิงดวงดาราให้ร่วงหล่นจากท้องฟ้า
จากบทพูดของ Yorn เนี่ยทำให้ผมรู้สึกถึงความสวยงามของภาษาที่เขาแปลมานะ อย่างที่ข้อบนบอกไปว่า Yorn เนี่ยยิงธนูได้ไกลมากใช่ไหมซึ่งทำให้เขาเนี่ยเปรียบเปรยว่าธนูของเขาเนี่ยสามารถยิงดาวทั้งดวงให้ร่วงหล่นมาได้ทุกคน ซึ่งจากเนื้อเรื่องที่เราศึกษากันไม่ว่าจะเป็นซีเนียลหรือยอนที่เป็นวิสุทธิชนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำกองทัพเวด้าเนี่ยผมคิดว่าเขาเนี่ยเก่งกว่าที่เราคิดมากเลยนะฮะเพราะตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ใช่ได้มาง่ายๆ แล้วก็ในโลกอัธนอเนี่ยมันมีสงครามอยู่ตลอดเวลาทำให้เขาทั้งสองเนี่ยต้องคอยต่อสู้ แล้วก็รวมถึงรับภารกิจต่างๆ ยกตัวอย่างของ Yorn เนี่ยจากเนื้อเรื่องนะเขาเคยได้รับภารกิจให้ไปลอบสังหารอลิสเตอร์แต่ไม่สำเร็จ แล้วก็จากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะครับ Yorn เนี่ยได้รับคำสั่งจากราชินี illumia ให้รบร่วมกับกองทัพของมอร์ทอสประโยคถัดไป
ได้เวลาเอาจริงแล้ว
ประโยคนี้เนี่ยเราเคยได้ยินจากฮีโร่คนอื่นมาแล้วซึ่งมันจะเป็นคำพูดของคนที่เก่งอะอารมณ์แบบว่าถ้าหากเจอศัตรูที่น่าสนใจเนี่ยก็ต้องแบบเอาจริงกันบ้างอะไรเงี้ยเจอศัตรูกากๆยิงทีเดียวตายมันเบื่อเข้าใจไหมประโยคถัดไปนะครับ
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
ประโยคนี้เนี่ยแสดงถึงความ humble ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความ nice ของ Yorn ด้วยความที่เขาเนี่ยเติบโตมาที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ Yorn เนี่ยน่าจะได้รับการสั่งสอนเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเคารพและก็การตอบแทนบุญคุณในมุมมองของ Yorn เนี่ยเวด้าได้ให้อะไรกับเขาเยอะมากและตัวเขาเองก็จะทำหน้าที่ในเวด้าอย่างเต็มที่ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เต็มที่จริงๆทำเต็มที่ขี้เต็มกางเกงจริงๆประโยคถัดไปนะครับ
ตายง่ายซะจริงๆเลยนะ
โอ้คำนี้แรงอารมณ์แบบโอ้ยยังไม่ทันเอาจริงเลยตายซะแล้วช่วง late game น่าจะได้พูดบ่อยนะเพราะว่า Yorn เนี่ยเป็นตัวละลายแท้งเลยใช่ไหมประโยคถัดไปนะครับ
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ประโยคนี้เนี่ยแสดงถึง mindset ของ Yorn ในการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเป้าหมายมีไว้พุ่งชนประมาณนี้นะครับซึ่งย้อนกลับไปในอดีตก่อนที่เขาจะได้รับตำแหน่งผู้นำกองทัพเวด้าเนี่ย Yorn เนี่ย prove ตัวเองแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักจนเป็นที่ยอมรับของราชินีillumia คิดดูซึ่งตำแหน่งของ Yorn ในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้วที่วิสุทธิชนคนหนึ่งจะเป็นได้อะมันเท่นะเว้ยประโยคนี้เนี่ยมันสามารถเอามาสอนใจหรือว่ามาเตือนสติเราได้ว่าทุกคนเนี่ยเลือกทางเดินของตัวเองได้อย่ามัวไปเสียเวลาฟังความคิดเห็นลบๆที่ไม่มีประโยชน์นะครับประโยคถัดไป
แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง
อันนี้เป็นคำพูดภาษาเวด้านะครับภาษาของชาวเวด้านั่นเองซึ่งในภาษาเวด้านั้นจะพูดว่าอิลโคชงชุนมินจากข้อมูลนะครับภาษาเวด้าเนี่ยเป็นภาษาแรกของโลกอาธานอซึ่งเป็นภาษาที่เทพเนี่ยใช้ถ่ายทอดและก็สื่อสารให้กับมนุษย์กึ่งเทพหลังจากที่เทพได้ละทิ้งโลกอาธานอไปเหล่ามนุษย์กึ่งเทพเนี่ยก็ใช้ภาษาเวด้านี่แหละสื่อสารกับมนุษย์ที่อยู่ใต้อานัตของตัวเองซึ่งภาษาเวด้าเนี่ยถูกคิดค้นมาเพื่อถ่ายทอดคำสั่งมันจะมีการให้ความสำคัญกับผู้ฟังเช่นถ้าเป็นผู้ฟังที่อยู่ใกล้เนี่ยจะเรียกอีกแบบนึงให้ความสำคัญมากกว่าแล้วก็ผู้ฟังที่อยู่ไกลเนี่ยจะเรียกอีกแบบนึงซึ่งความสำคัญน้อยกว่าอารมณ์แบบถ้าอยู่ใกล้เนี่ยแสดงว่ายศใหญ่กว่าอยู่ไกลประมาณนี้นะฮะซึ่งคำว่าอิลโคชงชุนมินหรือแสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่งเนี่ยก็เป็นหนึ่งคติสอนใจที่ทำให้ชาวเวด้าทุกคนเนี่ยยึดมั่นในแสงแล้วก็ยึดมั่นในเวด้านั่นเองประโยคถัดไปนะครับ
เจ้า เลือกคู่ต่อสู้ผิดคนแล้ว
โอ้โหคำนี้เนี่ยเขาดูสะใจนะที่ศัตรูเนี่ยมองเขาผิดไปนะฮะซึ่ง Yorn เนี่ยเป็นฮีโร่สไตล์นั้นจริงๆเขาคือ carry ที่มีแต่ damage เท่านั้นหนีก็ไม่ได้ถูกปะศัตรูที่ต้องสู้กับ Yorn เนี่ยจะเป็นออนันก็คือถ้า kill Yorn ไม่ได้ก็จะโดน Yorn สอยจนตายอย่างที่บอกว่าเขาเป็นฮีโร่ละลายแท้ late game เนี่ยเดินหลงสุ่ม4สุ่ม5เจอ Yorn เข้าไปชุดเดียวมีตายมีครึ่งหลอดนะครับบอกเลยว่าเลือกคู่ต่อสู้ผิดคนแล้วประโยคถัดไปนะครับ
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
คำนี้บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของพ่อหนุ่ม Yorn มากๆ เขาเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่น มีวินัย และก็มีเป้าหมาย จากประวัติหลังจากที่เขาเนี่ยได้รับคำชี้แนะจากจินน่าให้ฝึกฝนธนู จนสิ่งนี้ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำกองทัพของเวด้า ซึ่งถ้าเราฟังแค่นี้เราคิดว่าแค่แบบมุ่งมั่นธรรมดาหรือเปล่า แต่จริงๆอ่ะในเวด้าเนี่ยมีคนเก่งมากมาย มีทั้งเผ่ามนุษย์เผ่าอื่นที่แบบเวด้าเนี่ยไปเอามาทำงานใช่ไหมซึ่งเผ่าอื่นเนี่ยก็มีทั้งพละกำลัง มีทั้งความสามารถที่เหนือกว่า แต่ Yorn ที่เป็นมนุษย์ขี้เหม็นอย่างเราเนี่ยขึ้นมาตำแหน่งสูงสุดได้ บอกเลยว่าเขาจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจความเชื่อมั่นทั้งหมดไปกับสิ่งนี้ มันไม่มีอะไรได้มาอย่างง่ายๆนะฮะ ซึ่ง Yorn เนี่ยทำให้ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มี passion ซึ่งถ้าคนที่มี passion เนี่ยทำอะไรเนี่ยเขาจะตั้งใจทำสุดๆ และสิ่งนี้ของ Yorn เนี่ยมันสอนใจผมว่าถ้าหากเราตั้งใจทำอะไรจริงๆ สักวันมันจะต้องสำเร็จ สักวันมันจะต้องเป็นที่ยอมรับนะครับ ประโยคถัดไป
ระวังดาวตก
คำพูดนี้น่าจะเป็น skill ในเกมของ Yorn ที่แบบยิงขึ้นฟ้าแล้วแบบมีลูกศรตกลงมา หรือว่า skill ultimate ที่สามารถเรียกธนูจากฟากฟ้าให้ตกลงมาที่ศัตรูแบบสุ่มนั่นเอง ระวังฝนดาวตกนะจ๊ะ skill เหล่านี้เนี่ยเหมือนกับคำพูดเปรียบเปรยในช่วงแรกเลยที่บอกว่าข้าจะยิงดวงดาราให้ร่วงหล่นจากท้องฟ้านะครับเป็น damage จากท้องฟ้าจริงๆนะฮะจากเนื้อเรื่องพิเศษเนี่ยจะเป็น moment ที่ Yorn กับอลิสเนี่ยไปดูฝนดาวตกด้วยกันนะซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยอลิสก็ทำให้ Yorn เห็นว่าในบางครั้งเนี่ยถ้าเราผ่อนคลายบ้างเนี่ยมันก็มีความสุขเหมือนกันนะแล้วก็จากข้อมูลมีบอกว่าช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับอลิสเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ Yorn เนี่ยมีความสุขเนื้อเรื่องพิเศษนั้นอ่ะมันสั้นแต่ว่ามันก็ทำให้ผมเนี่ยประทับใจมากๆนะถ้าหากใครอยากดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เข้าไปดูกันได้นะไปดูความน่ารักของพี่ Yorn กับน้องอลิสนะครับเขาดูฝนดาวตกกันประโยคถัดไป
กฎเกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวาย
นี่เป็นอีกหนึ่งคำพูดในภาษาเวด้านะที่จะพูดว่าเวลบันโกรยัมบันซึ่งฮีโร่เวด้าคนอื่นเนี่ยอาจจะพูดว่าคำสั่งอยู่เหนือความวุ่นวายแต่ของ Yorn เนี่ยพูดว่ากฎเกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวายซึ่งตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นความหมายเดียวกันนะฮะอย่างที่บอกว่าภาษาเวด้าเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อออกคำสั่งแก่ผู้ที่อยู่ใต้อานัตดังนั้นประโยคนี้เนี่ยก็เน้นย้ำว่าคำสั่งของเวด้าอยู่เหนือทุกสิ่งเป็น priority แรกคำพูดแบบนี้มันดูน่ากลัวดูแข็งดูเหมือนกฎทหารใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามองใน mindset ของเวด้าเวด้าเนี่ยต้องปกครองคนจำนวนมากดังนั้นการมีกฎเหล็กที่เข้มงวดแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ปกครองคนได้ง่ายนั่นเองประโยคถัดไปนะครับ
ดึง เล็ง และปล่อย
โอ้อันนี้ชัดเจนมากเลยครับเป็นการยิงธนูของ Yorn นะครับง้างเล็งและปล่อยธนูมันมีข้อมูลหนึ่งของ Yorn นะครับที่บอกว่า Yorn เนี่ยฝึกธนูวันละ10ชั่วโมงทุกคน24ชั่วโมงเนี่ยฝึกไปแล้ว10นะครับอีก14ไม่รู้ทำอะไรนะครับดังนั้นไม่ต้องพูดนะว่าฮีโร่หนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยยิงธนูแม่นขนาดไหนนะฮะ3 step ง่ายๆครับทุกคนง้างเล็งและปล่อยธนูนะฮะถ้าใครเคยไปฝึกยิงธนูจริงๆอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะที่จะยิงให้แม่นฮะประโยคถัดไป
สอนศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ก็เป็นคำพูดที่แสดงถึงอาวุธของ Yorn ที่ได้รับมาจากราชินีillumia โดยตรง อย่างที่บอกว่าธนูของเขาเนี่ยมีพลังแห่งพระอาทิตย์ใช่ไหม ซึ่งสามารถยิงไปได้ไกลมากๆ พลังมันเวอร์กว่าธนูทั่วไปอ่ะ ดังนั้นจะเรียกว่าศรศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่แปลกนะฮะ มันมีข้อมูลนึงบอกว่าจินน่าเนี่ยเรียก Yorn ว่ามือธนูแห่งพระอาทิตย์ ซึ่ง Yorn เนี่ยเขินกับคำนี้นะ เขาก็ภูมิใจแหละแต่แบบเฮ้ยไม่ขนาดนั้นปะอะไรประมาณเนี้ย ประโยคถัดไป
ข้าจะกำจัดพวกเจ้าให้หมด
เรารู้กันอยู่แล้วนะว่ายอนเนี่ยเขาเป็นทหารที่เก่งกาจของเวด้าดังนั้นคำพูดปลุกใจที่ว่าข้าจะกำจัดพวกเจ้าให้หมดแน่นอนว่าเป็นคำพูดเวลาที่อยู่ในสงครามทุกคนเขาเนี่ยก็ร่วมสงครามมาหลายๆครั้งแล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีนะฮะออกศึกมันต้องมีแบบฮึดกันหน่อยใช่ไหมว่าแบบต้องจัดการศัตรูอะไรประมาณนี้ซึ่งศัตรูที่เขาอยากจะจัดการเนี่ยแน่นอนก็เป็นเผ่าปีศาจซึ่งเป็นศัตรูหลักของเวด้านะครับประโยคถัดไป
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
ประโยคนี้เนี่ยเหมือนเชื่อมต่อกับข้อบนนะครับ Yorn เนี่ยเป็นคนของเวด้าที่ศรัทธาแสงดังนั้นการกำจัดศัตรูอย่างความมืดที่น่ากลัวถือว่าเป็น priority แรกของ Yorn ในฐานะแม่ทัพของเวด้านั่นเองสังเกตไหมคำพูดของ Yorn หลายๆประโยคเนี่ยมันมีภาษาที่สละสลวยแล้วก็แบบบางประโยคเนี่ยแต่งเป็นกลอนได้เลยนะซึ่งคำพูดน้ำเสียงเนี่ยมันแสดงถึงความเป็นตัวตนที่พอเป็นภาษาไทยมันทำให้เราอินมากขึ้นทำให้เราเนี่ยมองภาพกว้างของ Yorn มากขึ้นว่าเขาเป็นยังไงนักพากย์เนี่ยเขาทำการบ้านมาทุกคนว่าแบบ feeling จะต้องเป็นแบบไหนน้ำเสียงเป็นแบบไหนนะฮะประโยคถัดไป
ข้าไม่เคยพลาดเป้า
คำพูดนี้เนี่ยฮีโร่ carry ทุกตัวน่าจะพูดได้ใน ROV นะเพราะว่าการที่เราใช้อาวุธเราต้องมีความแม่นซึ่ง Yorn ที่ฝึกวันละ10ชั่วโมงเนี่ยผมคิดว่าแม่น 100% เช่นกันนะฮะประโยคถัดไป
พระอาทิตย์จะส่องแสงยังข้าอีกครั้ง
คำพูดนี้เนี่ยเขาจะพูดตอนโดนคิวใช่ไหมซึ่งจากน้ำเสียงเนี่ยผมรู้สึกว่า Yorn เนี่ยยอมรับการพ่ายแพ้ครั้งนี้แต่เขาก็ยังเดินหน้า move on ต่อไปรอวันที่จะกลับมาเหมือนคำพูดที่ว่าพระอาทิตย์จะส่องแสงมายังข้าอีกครั้งประโยคถัดไปนะครับ
เวด้าเป็นแสงนำทางอาธนอ
คำพูดนี้เนี่ยเป็นภาษาเวด้านะครับซึ่งจะพูดว่าเวดาลินโคซุนยังโคซิลหรือที่ภาษาไทยเขาแปลมาว่าเวด้าเป็นแสงนำทางอาธนอเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายคำสอนของเวด้าที่ทำให้คนเนี่ยเชื่อว่าแสงสว่างเท่านั้นที่จะทำให้โลกอาธนอเดินหน้าต่อไปได้อย่างถูกต้องซึ่งคำสอนนี้ถ้าเผ่าปีศาจมาได้ยินเนี่ยต้องมีการถกเถียงกันอย่างเมามันแน่นอนนะฮะแต่ชาวเวด้าเนี่ยแน่นอนว่าเขาเนี่ยน้อมรับวิธีคิดหรือ mindset แบบเวด้าเนี่ยมาใช้แสงสว่างเท่านั้นที่จะนำทางอาธนอนะครับประโยคถัดไป
เพื่อองค์เทพี
ประโยคนี้เนี่ยก็ชัดเจนอีกแล้วครับว่ายอนเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อเวด้าและองค์ราชินี illumia ที่เขาเนี่ยจงรักภักดีมากๆด้วยความที่เขาได้รับการไว้วางใจจากราชินีด้วยแหละทำให้ Yorn เนี่ยต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจแรงศรัทธาของเขาต่อสู้เพื่อทำให้เวด้าเนี่ยแข็งแกร่งผมคิดว่าหลายๆคนที่มาอยู่เวด้าแล้วก็แบบศรัทธาเวด้ามากๆเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ยึดติดกับสิ่งที่เชื่อสิ่งที่ถูกสอนมานะครับซึ่งจากข้อมูลน่ะมันมีอีกอันที่บอกว่ายอนเป็นคนยึดติดก็คือยอนอ่ะจะเป็นคนที่จะต้องกลับมานอนที่บ้านเก่าของเขาไม่งั้นอ่ะเขาจะนอนไม่หลับทุกคน <laughs> สงสัยติดหมอนเน่านะฮะแต่นิสัยยึดติดแบบนี้เนี่ยถ้ามองในมุมมองราชินี illumia เนี่ย Yorn เป็นคนที่ควบคุมง่ายคนหนึ่งนะเว้ยเพราะว่าเราให้ใจไปทีนึงเนี่ยเขาจะแบบใส่ไปเต็มพันให้เราเลยประมาณเนี้ยไม่แปลกที่ Yorn เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่จงรักภักดีต่อเวด้ามากๆและประโยคสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับ
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
ประโยคนี้เนี่ยแสดงถึงความศรัทธาอย่างเหนียวแน่น การที่เขาทั้งเกิดเติบโตแล้วก็ทำงานที่เวด้าเนี่ยมันทำให้ Yorn ได้เห็นภาพต่างๆ มากมาย เวด้าในสายตาของเขาเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เผ่าแสงที่ต่อสู้กับความมืดเท่านั้น เวด้าคือสถานที่ที่ให้โอกาสให้ชีวิต ให้ความช่วยเหลือคนอ่อนแอ รวมถึงปกป้องโลกนี้จากความมืดมน เวด้าเนี่ยถือว่าเป็นแสงที่จะส่องสว่างไปสู่ความสงบสุขในอนาคตนั่นเองนะครับ จากข้อมูลเก่าๆที่เราเนี่ยได้รู้มาจากฝั่งปีศาจเรื่องความแบบตลบตะแลงของเวด้าใช่ไหมพอฮีโร่ฝั่งเวด้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามันจะมีบางคนที่น้อมรับคำสั่งแล้วก็เวด้าที่เขาดีเขาก็เลยศรัทธาเวด้าก็มีเหมือนกันนะ Yorn ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เวด้าเนี่ยได้สนับสนุนเขาและเขาเนี่ยจงรักภักดีต่อเวด้าสุดๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Thai Voice Line Expansion พ่อ Yorn หนุ่ม Feel the Sun ของเราในวันนี้นะก็หวังว่าจะได้เห็นทั้งนิสัย mindset แล้วก็แบบรายละเอียดจากคำพูดพากย์ไทยในวันนี้ของเขานะครับผมเชื่อว่าคนที่ศึกษาประวัติ Yorn หรือเป็น main Yorn เนี่ยได้รู้จักเขามากขึ้นในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องคอยติดตามนะครับขอตัวไปเล่นเกมก่อนสวัสดีครับ